ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่แอป ZEPETO นะคะ ซึ่งในวันนี้เลยทุกคนไปก็จะมาสอนทุกคนนะคะ เติมเซม สิบสี่ เซม สอง บาทนั่นเองนะคะทุกคน เออ ก็คือจ่าย สอง บาทแหละนะคะทุกคน อ่ะก็ก่อนรับชมคลิปนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ปายด้วยนะคะ เพิ่มใจจนกว่าจะครบ สองหมื่น sub นะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมคลิปกันได้เลยค่ะ พอทุกคนนะคะ แบบว่าพอทุกคนเนี่ยเข้ามาสู่หน้าตา ZEPETO เสร็จแล้วใช่ปะให้ทุกคนนะคะ กดออกเลยนะคะ แล้วก็กดที่คำว่า Google ได้เลยนะคะ อ่า นี่เขาก็จะเข้ามาสู่หน้าตาแบบนี้เลยนะทุกคน ต่อไปเลยก็คือให้เรานะคะ กดที่คำว่าค้นหาได้เลยนะคะ ทุกคน โอเค นี่ แล้วก็ให้กดที่คำว่าเติมเกม ZEPETO นั่นเองนะคะ อ่า นี่เขาก็จะเข้ามาสู่หน้าตาแบบนี้เลยนะคะ ทุกคน ให้ทุกคนเนี่ยกดที่คำว่า codeshop dot com นั่นเองนะคะ ก็คือเติมเงินเติมเซมเติม coin ใน ZEPETO นั่นเองนะคะอ่า โอเค ก็รอเน็ตโหลดสักครู่หนึ่งนะคะ อันนี้เนี่ยก็คือไปเนี่ยได้ทำการอัดไว้นะคะ เผื่อคนที่แบบว่าอยากจะเติมเซมอะไรอย่างเงี้ย อยากจะแบบว่าจ่ายแค่แบบสองบาทอะไรประมาณนี้เนาะ ก็คือมันเคยมีที่แบบว่าใน Shopee เนี่ยมีส่วนลดก็คือเติม สิบสี่ เซม ก็คือจ่าย หก บาทนั่นเองนะทุกคน แต่อันเนี้ยคือจ่ายแค่ สอง บาทเองนะคะ เป็นอะไรที่แบบว่าคนที่แบบอยากได้เซมอยากได้อะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องจัดไปเลยนะคะทุกคน อ่า นี่ แล้วก็ให้เรานะกดมาที่โปรโมชั่นได้เลยนะคะ อ่า นี่เขาก็คือมีโปรโมชั่นถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลานั่นเองนะคะ ก็คือเป็นวันฮาโลวีนพอดีเนาะ อ่า แล้วก็ให้เลื่อนลงมานะคะ นี่ อันนี้เลยก็คือให้ทุกคนกดที่คำว่าอ่านเพิ่มเติมนะคะ ก็คือให้เลื่อนมาที่รับเงินคืน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เมื่อเติมเกม ZEPETO ผ่าน True Money Wallet นั่นเองเนาะ อ่า แล้วก็ให้เลื่อนลงไปได้เลยนะคะ แล้วก็ให้กดบรรทัดที่สี่นะคะ บรรทัดที่สี่ก็คืออ่านรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ทุกคน อ่า ให้ทุกคนนะกดตรงนี้ได้เลยนะคะ อืม เขาก็จะปรากฏหน้านี้นะคะ ทุกคน ให้ทุกคนนะนะเลื่อนมาจนเจอคำว่ากดรับสิทธิ์ก่อนเติมเงินนั่นเองนะคะ ให้ทุกคนนะคะกดรับสิทธิ์ได้เลยนะคะ พอทุกคนนะคะกดรับเสร็จสิทธิ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ให้ทุกคนเนี่ยกดเข้าไปที่คำว่า shop ได้เลยนะคะ ทุกคน อ่ะ แล้วก็ให้เรานะใส่ ไอ ดี ของเราไปได้เลยนะคะ อ่ะ ปายก็จะขอใส่ ไอ ดี ของตัวเองไปก่อนละกันนะคะ ทุกคน อ่า โอเค และทีนี้ก็ให้เลือกจำนวนเซมที่เราจะเติมนั่นเองนะคะ อ่า นี่ก็คือเราบอกกันว่าเราจะเติม สิบสี่ เซมใช่ปะเออ นี่ก็นี่ อันนี้เลยนะคะ ก็คือเขาก็จะแบบว่ามีให้เราแบบว่า เอิ่ม เลือกที่จะแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ แบบว่า ซื้อตอนนี้อะไรนะคะ แล้วก็คือเราเนี่ยจะต้องแบบว่า ทำการแบบ กดที่ True Money Wallet อะไรอย่างงี้เนาะ แล้วก็ให้กดที่คำว่าซื้อตอนนี้นะคะ เขาก็จะเข้ามาสู่หน้าตาแบบนี้เลยนะทุกคนเนี่ยเขาก็จะมีทั้งชื่อตัวละครของเรา แล้วก็โค้ดของเรานั่นเองนะคะ ทุกคนนี่เห็นไหมทุกคนนี่ภาษีมูลค่าเพิ่มแค่ สอง บาทนั่นเองนะคะ ก็คือเราเนี่ยสามารถใช้ใน True Money Wallet นั่นเองนะคะ หรือแบบว่าเรียกง่ายเลยว่าเขาเนี่ยจะให้เรารับสิทธิ์การเติมเงินเนาะ แล้วเราก็เอาสิทธิ์จากตรงนั้นน่ะมาใช้ในการเติมเกมได้นั่นเองนะคะ อ่า นี่ก็จะประมาณนี้เลยนะคะทุกคน